โอ้ย พี่ท็อปกิฟปวดคอปวดบ่าปวดหลังไปหมดเลยเนี่ย
เอ้าไปทำอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ช่วงนี้ก็ work from home อยู่แต่ที่บ้านน่ะ ไม่ได้ไปยกของหรือว่าออกกำลังกายอะไรเลยนะ
หรือว่าตอนนั่งทำงานนะเรานั่งไม่ถูกท่าหรือเปล่า
ก็ไม่นะ ก็นั่งถูกนะ
เอาใหม่ค่อยๆคิด ลองคิดดีๆซิเวลาที่อยู่บ้านนะนั่งทำงานนั่งท่าไหน
พี่ท็อปคิดไปคิดมากิฟก็คงจะนั่งไม่ถูกท่าจริงๆอ่ะ และอีกอย่างนะ เวลามีอาการปวดอ่ะ ก็มักจะเป็นหลังจากที่แบบนั่งทำงานนานๆอ่ะ
นั่นไงพี่ก็ว่างั้นแหละ เพราะว่าช่วงเนี้ยคนไข้พี่ก็มาด้วยออฟฟิศซินโดรมเยอะนะ เพราะว่าช่วงที่ work from home ใช่ไหม เขาก็ต้องนั่งทำงานที่บ้าน แล้วการจัดท่าทางเวลานั่งที่บ้านมันก็ไม่เหมือนที่ทำงาน ก็เลยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกกิฟอย่างน้อยเราก็รู้สาเหตุไงว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะสอนวิธีการนั่งทำงานที่ถูกต้องที่บ้านนะ จะได้ลดอาการปวดเวลานั่งทำงานแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโอเคไหม
โอเคเลย
การนั่งทำงานในท่าที่ไม่ถูกต้องเป็นระยะเวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อ เอ็นข้อต่อ และกระดูกสันหลังทำงานหนักมากขึ้นค่ะ เกิดเป็นโรคที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ เช่น กล้ามเนื้ออักเสบ เอ็นข้อต่ออักเสบ หรือหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทค่ะ ยิ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างนี้ หลายๆท่านจะต้องทำงานอยู่ที่บ้าน การนั่งทำงานที่บ้านสภาพแวดล้อมก็ไม่เอื้ออำนวยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูท่าทางการนั่งทำงานที่ผิดของน้องกิฟและการปรับท่าที่ถูกกันค่ะ ท่านั่งทำงานที่พื้น นอกจากจะทำให้กล้ามเนื้อคอ บ่า และหลังหดเกร็ง จากการที่ไม่มีที่พิงแล้ว ยังทำให้น้ำหนักลงที่ก้นกบมากเกินไป ส่งผลทำให้เอ็นรอบก้นกบบาดเจ็บได้ค่ะ หากอยากนั่งทำงานที่พื้น ควรปรับท่าดังนี้เลยค่ะ ท่านั่งทำงานบนโต๊ะ ท่านี้เป็นท่ายอดนิยมในคนทำงาน จะทำให้กระดูกสันหลังอยู่ในท่างอ ทำให้มีแรงกระทำต่อกระดูกสันหลังมากขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้กล้ามเนื้อคอ บ่า หลัง เกิดการอักเสบขึ้นได้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปปรับท่าที่ถูกกันเลยค่ะ ท่านอนคว่ำทำงาน ท่านี้จะต้องใช้ศอกรับน้ำหนักตัว ทำให้หลังและคออยู่ในท่าแอ่น เกิดแรงกดต่อกระดูกสันหลังบริเวณเอวและคอมากขึ้น ทำให้มีอาการปวดคอ ปวดหลัง และปวดไหล่ได้ค่ะ การทำงานอยู่บนเตียงจะทำให้ร่างกายปรับโหมดไม่ถูก เตียงและห้องนอนใช้สำหรับการนอนและพักผ่อน แม้จะทำงานอยู่ที่บ้านก็ควรจัดสถานที่ให้เป็นสัดเป็นส่วนเฉพาะ ไม่กินข้าวพร้อมทำงาน นอนทำงาน ควรปฏิบัติตัวเองให้เหมือนออกไปทำงาน เช่น ตื่นนอน อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า ลุกไปทำงานที่โต๊ะ ทานข้าวตามเวลา จะทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดการทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำงานบนเตียงนะคะ เป็นไงบ้างกิฟต์หลังจากเปลี่ยนท่าการนั่งทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยแล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยอาการดีขึ้นมากๆเลยไม่ค่อยมีอาการปวดแล้วพี่ท็อปแล้วก็นั่งได้นานขึ้นด้วยนะ
ดีเลยแต่ที่สำคัญนะเราต้องไม่นั่งนานเกินหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้กล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ยได้พัก
อืมโอเคเลยเดี๋ยวกิ๊บจะลองทำตามที่พี่ท็อปแนะนำแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆที่ทำงานด้วย
ดีเลยกิฟต์แต่ว่ายังไม่จบนะพอดีว่าที่ศูนย์กายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขามีคลิปการออกกำลังกายป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรมเป็นการออกกำลังกายสั้นๆง่ายๆเลยกิฟต์สามารถทำตามได้เลยนะ
อืม โอ้ยดีเลยพี่ท็อป
โอเคถ้างั้นเราไปดูด้วยกันไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายเพื่อป้องกันและลดภาวะออฟฟิศซินโดรมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่ง ท่ายืดกล้ามเนื้อคอ ท่าเริ่มต้น ศีรษะตั้งตรง มือข้างซ้ายจับศีรษะ จากนั้นออกแรงดึงศีรษะมาทางด้านซ้ายพร้อมกับเหลือบมองไปทางไหล่ขวาเล็กน้อย จนรู้สึกตึงบริเวณลำคอข้างขวา ค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง จากนั้นสลับข้าง
ท่าที่สอง ท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าอก ท่าเริ่มต้น ยืนตรง กางแขนขวาขึ้นระดับไหล่ งอข้อศอก เก้าสิบ องศา วางบนผนัง จากนั้นก้าวขาขวาไปทางด้านหน้าพร้อมกับย่อเข่าและบิดตัวไปทางด้านซ้าย โดยให้รู้สึกตึงบริเวณหน้าไหล่ด้านขวา ค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง
จากนั้นสลับข้าง ท่าที่สาม ท่ายืดกล้ามเนื้อด้านหน้าสะโพก ท่าเริ่มต้น ยืนตรง วางเข่าขวาบนเก้าอี้ มือทั้งสองข้างวางบริเวณหลังส่วนล่าง จากนั้นงอเข่าข้างซ้ายไปทางด้านหน้าจนรู้สึกตึงบริเวณด้านหน้าสะโพกหรือด้านหน้าต้นขาขวา ค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง จากนั้นสลับข้าง ท่านี้ควรยืดด้วยความระมัดระวังในผู้ที่มีอาการปวดเข่าหรือหลังส่วนล่าง และระวังการแอ่นหลังมากจนเกินไปขณะยืดกล้ามเนื้อ ท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอมัดลึก ท่าเริ่มต้น นอนหงาย สายตามองเพดาน จากนั้นออกแรงกดคางลงชิดลำคอเบาๆ ค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง เพื่อไม่ให้มีการทำงานของกล้ามเนื้อมัดตื้น อาจใช้มือช่วยจับเพื่อดูการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อมัดตื้น เพราะหากทำไม่ถูกต้องอาจเกิดผลเสียตามมาได้ ท่าที่ห้า ท่าเพิ่มความมั่นคงของกล้ามเนื้อสะบัก ท่าเริ่มต้น ยืนหันหลังเข้าผนัง กางแขนแบะไหล่ทั้งสองข้างเล็กน้อย จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อสะบัก ค่อยๆยกแขนขึ้นจนสุด โดยที่หลังท่อนบนยังคงแนบกับผนัง จากนั้นค่อยๆยกแขนลง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่หก ท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ท่าเริ่มต้นอยู่ในท่าตั้งคาน จากนั้นค่อยๆโก่งหลังขึ้น และแอ่นหลังลงช้าๆ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง
ท่าที่เจ็ด ท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ท่าเริ่มต้น อยู่ในท่าตั้งคลาน เหยียดแขนขวาตรงไปทางด้านหน้า พร้อมกับเหยียดขาซ้ายตรงไปทางด้านหลัง โดยให้แขนขาและลำตัวเป็นเส้นตรงขนานกับพื้น ค้างไว้ ห้า วินาที จากนั้นสลับข้าง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง
โอ้เป็นคลิปที่ดีมากๆเลยนะพี่ท็อปท่าไม่ยากด้วย เดี๋ยวยังไงกิฟจะลองทำตามคลิป อาการต้องดีขึ้นมากๆแน่ๆเลย
ดีขึ้นแน่นอนเลยกิฟ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่จะต้อง work from home ในช่วงนี้นะคะ ลองปรับท่าทางการนั่งที่ถูกต้องและบริหารไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ